สำหรับเขื่อนป่าสักนะคะก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแล้วก็เป็นหัวใจหลักที่จะชี้ว่าลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างนะคะจะได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนค่ะทำไมเราจึงต้องจับตาดูที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นพิเศษมาดูภาพพร้อมๆกันนะคะนี่เป็นระดับน้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่วัดได้ล่าสุดในวันนี้นะคะมีความจุอยู่ที่ประมาณ 105.64% ค่ะซึ่งเกินความจุอยู่ที่ 5% นะคะทำให้ต้องมีการเร่งระบายน้ำจากเดิมค่ะการเร่งระบายน้ำวันนี้เป็นวันแรกที่เร่งระบายน้ำจากเดิมประมาณ800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ การเพิ่มการระบายน้ำส่งผลอย่างไรมาดูภาพพร้อมกันนะคะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้ปล่อยน้ำที่800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไหลลงมาตามแม่น้ำป่าสักนะคะมาเจอกับน้ำจากคลองชัยนาทป่าสัก2ตัวเลขนี้รวมกันอยู่ที่ประมาณ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ที่เขื่อนพระราม 6เขื่อนพระราม 6 รับน้ำมาเท่าไหร่ยังไม่ปล่อยทั้งหมดค่ะปล่อยแค่800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไหลต่อเนื่องลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแล้วก็แม่น้ำน้อยไหลมาเจอกันที่สถานีบางไทรนะคะซึ่งจะเป็นจุดชี้วัดว่ากรุงเทพมหานครลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างวิกฤตขนาดไหนตัวเลขกลมๆคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหากเป็นตัวเลขนี้ผู้เชี่ยวชาญระบุว่ายังพอสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ แต่มีการคาดการณ์ค่ะว่าช่วงวันถึง2วันนี้นะคะตัวเลขทั้งจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็เขื่อนพระราม 6 นั้นจะปรับอัตราการระบายน้ำเพิ่มมากกว่าเดิม นั่นหมายความว่าที่สถานีบางไทรตัวเลขนั้นก็จะเพิ่มสูงตามไปด้วยมีการคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,740 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเรื่อยไปจนถึง 3,900 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งหากเป็นตัวเลขนี้ค่ะก็คาดการณ์ว่าน่าจะใกล้เคียงกับปี 2554 เกาะเมืองอยุธยาพื้นที่รอยต่อจังหวัดอยุธยาคือจังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบและเกิดวิกฤตแน่นอนถ้าเป็นตัวเลขนี้นะคะ แต่มีทางแก้ค่ะคือการพร่องน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไม่ให้มาเติมที่แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยการผันลงสู่คลองระพีพัฒน์ ซึ่งจะผันออกสู่แม่น้ำนครนายกแม่น้ำปราจีนบุรีแม่น้ำบางปะกงรวมไปถึงอ่าวไทยด้วย แต่ต้องดูนะคะว่าวิธีนี้จะถูกนำมาปรับแผนใช้หรือเปล่านะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการแผนบริหารจัดการน้ำที่จะกระจายน้ำออกจากแม่น้ำเจ้าพระยาลงสู่ทุ่งทั้งสองด้านนะคะแต่ว่าก็ได้ทำไปแล้วแต่ว่าน้ำนั้นก็ยังไม่ลดหากยังไม่สามารถแก้ไขได้นะคะพื้นที่ท้ายเขื่อนแม่น้ำป่าสัก แล้วก็พื้นที่ท้ายเขื่อนพระราม 6 นั้นก็จะได้รับผลกระทบอย่างเช่นพื้นที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีคาดว่าปริมาณน้ำนั้นจะสูงขึ้นมากกว่า 20 เซนติเมตรเลยค่ะ